หอการค้าประเทศไทยผลักดันเป็น นะครับ วิศวกรรม และในรั้วมหาวิทยาลัย นะครับ ช่วงรัฐบาลมากันมาขับเคลื่อนกันตอนนี้ไม่ใช่จันทบุรีแล้ว ต้องฝากเป็นการบ้าน ให้ท่าน ผลไม้คือหนึ่งในนั้น ครูบาอาจารย์ทุกท่านคงจะมีความเข้าใจมีความเชี่ยวชาญที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับคณะนำคณะ หอการค้า ท่องเที่ยวทททชาวสวนอะไรต่างๆนะครับเครือข่าย ครับ ครับอันนี้คือข้อมูลผลไม้ครับครับนี่ภาพประวัติ ครับ ทีนี้ถ้าจะหาประเทศจีนเส้นทางไปอย่างไรนะครับมีห้าเส้นทางหลักอย่างนี้นะครับ ไปครับ ครับ ฝั่งลาวไปเวียดนามเวียดนามไปออกจีนมณฑลกวางสีซึ่งสู่ประเทศจีน ที่ด่านนี้นคร ได้นำเสนอยุทธศาสตร์นคร
เห็นกล้องอ่ะ